สวัสดีค่ะเจเป็กมาแล้วพบกันอีกแล้วนะคะกับเจเป็กนะคะ Pekky the Angel นะคะและสำหรับวิดีโอนี้นะคะก็คือสืบเนื่องมาจากวิดีโอที่แล้วนะคะที่มาทำแบบว่า how to nude look แต่งเหมือนไม่แต่งนะคะแล้วก็มีคนเขียนมาถามมากเลยหลังจากที่บอกอายุไปว่าอายุเท่าไหร่คือพลาดไงเขาก็จะเขียนมาถามว่าเฮ้ยแต่รู้สึกว่าเป็นเรื่องดีนะที่เขาเขียนมาถามว่าแบบว่าเฮ้ยกินอะไรคะใช้อะไรดูแลตัวเองยังไงก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยดิฉันคงจะดูเป็นสาวกว่าอายุสินะ เออมีหลายๆคนบอกด้วยนะว่าเจคะเจพูดไวมากค่ะบ้านไกลหรือเปล่าคะพูดไวขนาดนี้เออนั่นดิโอเคเดี๋ยวจะหัดพูดช้าๆนะคะจะเริ่มจากวิดีโอนี้เลย โอ๊ยไม่ไหวละโอเคไม่เอาดีกว่าอ่ะอ่ะอ่ะเข้าเรื่องกันดีกว่านะคะก็คือว่าหลายๆคนถามมาด้วยถึงเจ้าสิ่งนั้นที่อยู่ในวิดีโอนะคะว่าซื้อที่ไหนอะไรยังไงใช้ยังไงคะมันเป็นยังไงก็เลยตัดสินใจว่าจะมารีวิวเจ้าสิ่งนั้นในวิดีโอให้ฟังกันนะและเจ้าสิ่งนั้นนะคะก็คือเจ้าสิ่งนี้ค่ะก็คือ Sena Marine Plankton ตัวนี้นะคะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นแพลงก์ตอนเพราะฉะนั้นส่วนผสมหลักของมันเนี่ยก็จะหนีไม่พ้นแพลงก์ตอนจากธรรมชาตินะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะมีแพลงก์ตอนจากธรรมชาติเนี่ยแบรนด์เขาเคลมไว้นะคุณว่าเขาใส่ไปเยอะที่สุดเขาใส่ไปถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแล้วนอกนั้นนะคะก็จะมีน้ำจากน้ำตกบนเกาะเซจูแล้วก็จะมีสาหร่ายสีน้ำตาลที่ช่วยในเรื่องของการ antioxidant หรือต่อต้านอนุมูลอิสระใช้แล้วเป็นยังไงใช้แล้วก็จะมีหน้าที่ใสกระจ่างริ้วรอยก็จะลดน้อยหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเซรั่ม essence เซรั่มเอาเรามาแกะดูข้างในกันก่อนดีกว่านะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะขวดของเขาเนี่ยก็จะมาในขวดไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ถามว่าราคาเท่าไหร่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อได้ที่ไหนเดี๋ยวไปใส่ไว้ข้างล่างแล้วกันเนอะว่าจะซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงตัวนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะน้ำใสๆค่ะทำไมเจ๊ถึงชอบและเอามาใช้ในวิดีโอเหรอคะก็เพราะว่ามันสามารถใช้ก่อนแต่งหน้าแล้วก็หลังแต่งหน้าได้ด้วยเนื่องจากน้ำตัวนี้ค่ะจะไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะก็จะเป็นลักษณะน้ำใสๆเดี๋ยวโชว์ให้ดูก็ได้ตอนแรกค่ะว่าจะไม่โชว์อาโชว์อีกรอบนึงอ่าตัวนี้นะคะก็สามารถใช้แล้วก็ตบตบตบไปได้เลยเวลาที่ใช้ก่อนแต่งหน้าเนี่ยคนผิวมันจะต้องชอบเพราะว่ามันจะทำให้เมคอัพติดทนแล้วก็ถ้าเกิดใช้หลังแต่งหน้าแล้วก็คือมันจะช่วยบำรุงได้มันซึมเร็วมากค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ทำให้เมคอัพเป็นคราบนะคะตัวนี้แล้วจริงๆแล้วนะนอกจากตัวนี้จะสามารถมาใช้บำรุงในระหว่างวันได้แล้วนะคะตัวนี้ยังสามารถจะเอามาทำเป็นมาสก์มาสก์หน้าได้ด้วยนะคะคุณแล้วใครที่ติดตามดิฉันนะก็จะทราบว่าดิฉันนะเป็นคนชอบทำอะไรง่ายๆเพราะฉะนั้นหลังจากลงจาก flight มานะคะบางทีก็เหนื่อยเพลียอยากจะมาสก์หน้าแต่ใช้ให้ดิฉันแบกอะไรมากมายก่ายกองเหรอคะคุณ ฝันไปเถอะค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาทำมาสก์หน้าง่ายๆกันเนาะ สำหรับอุปกรณ์ที่เจ๊จะใช้ทำมาร์คหน้านะคะ ง่ายๆก็มีแค่สองอย่างก็คือ Sena Marine Plankton ขวดนี้นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นทิชชู่ธรรมดาเลย เป็นทิชชู่เช็ดหน้าธรรมดาเลย เราก็แค่เอามาพับนะคะ ง่ายมาก แบบนี้หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอา Sena Marine Plankton ของเราเนี่ยเหยาะลงไป ไม่ต้องกลัวเปลืองนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์เขาเนี่ยราคาสบายกระเป๋ามากค่ะ ถ้าเทียบกับคุณภาพแล้วคุ้มมาก ตรงบริเวณที่มันจะไม่ค่อยโดนก็คือบริเวณที่เป็นขอบขอบอย่างเงี้ยนะคะ ตรงรอยพับนะ ใส่เข้าไปหน่อย ตืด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  โอเค หลังจากนั้นก็บีบมันเบาๆ แล้วก็ค่อยๆ คลี่มันออกมา แทนแทนแทนได้แล้ว ตรงนี้มันไม่ทั่วเราก็กดกดมันลงไป โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็จะได้แผ่นมาร์คสำหรับมาร์คหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ จะรออะไรล่ะคะ ก็มาร์คสิคะ เห็นจมูกจะไหม เจาะรูตรงจมูกก็ได้ ก็นอน แค่นี้เอง ง่ายมะ ง่ายเนาะ จริงๆเราไม่ใช่ว่าแบบเจ๊เก่ง เจ๊ฉลาด เจ๊หูอัจฉริยะค่ะ เปล่า เจ๊ไปดูกระทู้ในจีบันมาค่ะ รู้สึกจะเป็นของน้องของขวัญเขาเคยทำมาร์คแบบง่ายๆ แล้วเจ๊ก็แบบ เฮ้ย เลียนแบบเขามาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน work ก็เลยอยากจะมาถ่ายทอดต่อนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะจบการรีวิวเพียงแค่นี้เลย เพราะว่ารู้สึกสบายมากอยากจะมาร์กหน้าต่อจบเอาดื้อๆเลย เจอกันในคลิปหน้านะคะ แล้วมีอะไรดีๆจะมารีวิวให้ฟังอีกนะสำหรับวันนี้ขอมาร์กหน้าเอาหล่น
พักนอนก่อนแล้วก็เนาะพอแล้วเนาะ กินต่อ